อีเวนต์บอสกิลครั้งที่ 25 กันนะ ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวอะไรนะครับ เอาจริงๆผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วล่ะ ว่ามันจะดีเด่นะ โดยเฉพาะ หลังจากที่ผมเห็นข่าว ตอนบ่ายโมงนะ ผมค่อนข้างจะไม่ได้ผิดหวังอะ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเอาซักกระจอกขนาดเนี้ยก็คือมันเอากันลู่ไอหุ่นไนแม่ของสหพันธ์จีนอ่ะ ซึ่งไอหุ่นเนี่ยมันควรจะมาตั้งแต่ภาค R1 ใหม่ๆไหมว่าเอาจริงๆ ภาค R1 ใหม่ๆมันก็เอาแต่แซตเทอร์แลนด์แต่ละสีอ่ะนึกออกไหมมีสีม่วงสีน้ำเงินสีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดสีขาวเงี้ย มีสีดำด้วยโอ้โหแทนที่จะ เอาแต่ละประเทศมาแล้วเอาจริงๆถามว่าอยากได้ไหมเฉยๆแต่ให้มาก็รับอ่ะแต่แค่ ไม่อัปเกรดอ่ะเรื่องของกูไม่อัปเกรดสักอย่างคือไม่คิดเอาจะเอามาใช้อ่ะเพราะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ ต่อมาเนี่ยเป็นตู้กาชาพิบอัพเอาจริงๆผมแอบทายไว้2ตัวละครนะ ก็คือมีตู้ออเฟอุส กับ เบคุเอ็นอะไรแบบเนี้ยเบคุเอ็นร่างโกขา โคกะหรือโกขาแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือซัฟไฟที่อยู่หน้าตู้นี้เลยหน้าจอคุณอ่ะ เอาจริงๆซัฟไฟเนี่ยมันควรจะเข้ามาในตู้เนื้อเรื่องมากกว่านะในความรู้สึกผมนะแต่เข้าใจได้ ว่าตู้เนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะพยายามขายเนื้อเรื่องกับตัวละครหลักอ่ะไม่ว่าจะเป็นมาริโอมายะใช่ไหม ลูลุชซีทูคาเรนซูซาคุนานารีอะไรทำนองเนี้ย คางูยะฮาคุบะแล้วแต่ อาจจะมีตัวละครจากภาคเพอร์อมาเรียปนๆกันไปอะไรแบบเนี้ยเข้าใจได้ก็เลยเอาซัฟไฟมาอยู่ตู้บอสกิลแถมมาแบบ double pick up ด้วยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เป็น double pick up ตัวละครเดียวกันแต่มาจากคนละภาค คือฝั่งซ้ายเนี่ย จากภาคคืนชีพอันเนี้ยถ้าเกิดใครได้ดูบทสรุปอ่ะจะรู้ว่าภาคคืนชีพเนี่ย เธอมาเป็นตัวสนับสนุนให้กับมาริโอในภาคคืนชีพนั่นแหละ ส่วนทางขวาเนี่ยคือ เป็นตัวซัฟไฟ2ปีให้หลังจากภาคคืนชีพแล้วก็เข้าร่วมทีม Agent Pendulum เพราะงั้นเนี่ยตัวของซัฟไฟตัวเนี้ยถือว่าเป็น Agent Pendulum ด้วยนั่นเอง โอเคเรามาพูดถึง Agent Pendulum ซัฟไฟกัน Agent Pendulum ซัฟไฟเป็น look type ก็ถ้าเดาก็เป็นตัว support มาริโอกับกลุ่มอิซายโยย ละมั้ง ซึ่งตอนนี้ใน ID ผมก็มีทั้งฮาคุบะแล้วก็มาริโอ Agent Pendulum และถ้าสุ่มได้ก็โอเค แต่เพชรผมไม่เหลือนะยกเว้นต้องไปหวังสุ่มฟรีเอาเผื่อคนถาม ว่าซัฟไฟแต่ละร่างเนี่ย มันเป็นตัว limit ไหม มันเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องนะ เพราะงั้นเนี่ยพอหมดช่วงไปแล้วอ่ะมันจะลงตู้ถาวรนะครับ แล้วก็ทั้งสองตัวละครเนี่ยจะแจกหุ่นQueen Rosette Model V Sapphire Version นะครับ ก็เป็นหุ่นประจำตัวของ Sapphire นั่นแหละนะ นี่เห็นไหม Sapphire Agent Pendulum ลูกไทนะครับ แล้วก็ ตัวทางด้านซ้ายของตู้อะนะ เป็นซัฟไฟจากภาคคืนชีพ ที่มาช่วยมาริโอในภาคคืนชีพนั่นแหละ เป็นควีนไทก็น่าจะเป็นตัว damage น่าจะมา support มาริโอในภาคคืนชีพแหละ แต่โดยส่วนตัวคิดว่า support มาริโอทุกร่างอ่ะ แล้วก็เป็นตัว damage ด้วย เอาจริง ถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวไหนก็อยากได้ทั้งคู่นะ อยาก <laughs> ได้ทั้งคู่เลย แต่ เพชรไม่มี ก็ต้องไปลุ้นดวงในอนาคตเอา หรือไม่ก็ไปลุ้นในสุ่มฟรีอ่ะ ไปลุ้นในสุ่มฟรีในอนาคตแบบไม่ว่าจะเป็นสุ่มฟรีรายวัน หรือว่าสุ่มฟรีตอนครบรอบเกมนะ ต้องไปลุ้นเอาแบบนั้น ก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะ โอเค นี่ก็แจกหุ่นเหมือนกันเลย ก็คือ Queen Rosette Model B Sapphire Version นะครับ ถ้าถามว่า ตัวไหนน่าสุ่มกว่า ไม่รู้อะต้องรอดู patch มาก่อน แล้วก็เผื่อคนไม่รู้ patch มาในวันที่ 21 สิงหาคม ตอนหลังจะเปิดบ่าย 3นะ หลังจะเปิดตอนบ่าย 3ประมาณนั้น โอเค ถ้าถามว่าผมเชียร์ไปทางลูกไทยนะว่าด้วยความที่ ID ผมอ่ะมันมีตัว ภาค Agent Pendulum อ่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าได้ลูกท้ายมาก็ดีไม่น้อยอ่ะ เพราะอาจจะ support ทั้งอิซาโยยแล้วก็อาจจะ เล่นกับมาริโอ Agent Pendulum ได้ แถมน่าจะอยู่ในกลุ่มฟังเฟืองด้วย ก็น่าจะเอามาเล่น challenge ได้ เอามาล่าเพชรเก็บเพชรก็ว่ากันไป นอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีตู้ดีเซลที่เป็นตัว รวมมิตรอะนะ แต่มีดีเซลไม่ครบทุกร่างมั้ง ผมไม่แน่ใจมันครบทุกร่างไหมนะ แต่เดี๋ยวจะไล่ดูก่อนแล้วกัน ในระหว่างนี้เดี๋ยวผม จะแทรกภาพไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็จำไม่ได้หมดทุกตัวนะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ที่แน่ๆมีตัว มาริโอชาวล็อก แล้วก็มีมาริโอ Agent Pendulum ที่ผมมีตัวสุดท้ายเลย แล้วก็มี มาริโอ ที่ขับ Pendulum Resurrection มาริโอภาคคืนชีพ แล้วก็มีมาริโอปีใหม่ มีมาริโอฝันร้ายนะครับ แล้วก็มีมาริโอว่ายน้ำ แล้วอีกคนหนึ่งมาริโออะไรวะ นึกไม่ออกแฮะ เดี๋ยวผมใส่ภาพเอาแล้วกัน ว่ามีมาริโอประมาณนี้ โอเค ถ้าถามว่ามันเป็นตู้เติมเงินหรือเปล่าวะมันก็มีสิทธินะ มันน่าจะเป็นตู้เติมเงินน่ะ มันน่าจะเป็นตู้เติมเงินแน่ๆ หรือไม่ก็ตู้ ที่ต้องทำเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะเป็นตู้เติมเงินก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีบอกว่ามันเป็นตู้เสียเพชรอะนึกออกไหมมันเป็นตู้ rerun เฉยๆอะ ไม่ ตู้ rerun ที่ อาจจะต้องเอาเพชรที่เรามีอะไปสุ่ม แต่ว่า rate มันจะ ประมาณ rate ปกติอะน่าจะ rate ประมาณ 0.99 ไม่ใช่ rate 3%นะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี rate 3%แล้ว โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ อีเวนต์เนี่ยคืออีเวนต์บอสกิลครั้งที่ 25 นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นอีเวนต์นี้จะไปต้องมีกิลก่อนนะ กิล15 คนน่ะ ซึ่ง1กิลจะมีสมาชิกได้15 คนนะครับ ก็ลองไปถามหาในกลุ่มดูว่ามีกลุ่มไหน มีคนไหนที่มีกิลว่างบ้างนะครับ เนาะ สำหรับรายละเอียดอีเวนต์ตีบอสกิลครั้งที่ 25 ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายไปละ